สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า ต๋อนนี้ 6 โมงแล้วเจ้า วันนี้ต๋ำน้ำพริกป๋าโอโล่ ป๋าตี้เจ้าป้าไปตกจ๋ำได้เจ้า ป๋าบู ป๋าหยังนะเจ้า วันนี้เปลี่ยนหมายใหม่ เพราะว่าหมายเก่าบ่ได้เจ้า เปลี่ยนไปเรื่อยๆ วันนี้ขึ้นมาขัวบน ม่วงตี้ได้ป๋าในเจ้า เปลี่ยนเอาหลัง 7 ศอก 8 ศอก ต๋า 2 เซนเกิ่งลง นี่เจ้า บรรยากาศภายในน้ำจ้อง ขัวบนนะเจ้า อันนี้คือขัวบน ขัวบ้านถ้ำเจ้า บรรยากาศ ดอยนางนอนก็จากบ้านเจ้าป้าไปแหมก็ประมาณนั้น 5-6 กิโลเจ้า ก็เถิงแล้ว บ่ไก๋เจ้า บรรยากาศ อันนี้คือขัวนะเจ้า <laughs> ขัวไปบ้านถ้ำเจ้า โอเคเจ้า เอามาดูเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า โอ๊ย โอ๊ย เจ้าป้าได้ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย <laughs> ฉันดีใจ๋เจ้า ว่าเจ้าป้าได้ป๋าใหญ่เจ้า ได้ป๋านี้กิ๋นตั๋วเดียวเจ้า ตี้เหลือเป๋นป๋าดูดเจ้า ตั๋วเต้าแขนด้วยเจ้า หมานหมานเจ้า นี่เจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า ป๋าดูด กิ๋นก็บ่ได้เจ้า ต้องก๋ำจัดก่อนเจ้า นี่เจ้า ตั๋วใหญ่มาก ป๋าตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า ลุ้นลุ้นเจ้า ลุ้นว่าจะรอดก่อ จะหลุดก่อ หั้น หลุดแต๊เจ้า ขำก็บ่ขำแต๊ๆ เจ้า ได้ป๋าแว่น เหลือป๋าแว่นกับป๋าตะเพียนทราย โอ้ย ตกไปเหียหมด <laughs> ป๋าก็ยังหาบ่ได้อยู่เด้อเจ้า ป๋าหยังเจ้า อ๋อ ป๋าเหี่ยวบงเจ้า เจ้าป้าจะหื้อผ่อเจ้าว่าหน้าต๋ามันเป๋นอย่างใด ตั๋วนี้ใหญ่หน่อยเจ้า ธรรมดาตั๋วใหญ่ ใหญ่ขนาดเลยเจ้า ใหญ่ 3-4 นิ้วเจ้า <coughs> นี่เจ้า ป๋าเหี่ยวบง <laughs> ผ่อยากขนาดเจ้า มันดิ้นแฮงขนาด นี่เจ้า ปากมันจะกว้างขนาดนี้เจ้า โอ้ ตกน้ำไปแล้ว เอ้า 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 ป๋าตั้งยามเจ้า <laughs> ป๋าสร้อยตะกี้ก็อัน กระโดดใส่จ๋ำไหมอันเนี้ย มันกระโดดใส่แล้วก็ต๋าเลื่อนเลยเจ้า แล้วมันก็หลุดออกไปเลยตะกี้อะ ป๋าสร้อย มันสุดยอดแต๊นะเจ้า ป๋าตะเพียนทรายสองตั๋วเจ้า ขำแหมแล้วเจ้า อ่านตกไปแหมแล้ว <laughs> ตึงงั้นได้บ่เต๋มเม็ดเต๋มหน่วยเจ้า ได้ตั๋วขว้างตั๋วเจ้า ป๋าแว่นยักษ์เจ้า ช่วงนี้ป๋าเกี๋ยมขนาดเลยเจ้า น้ำมันบ่นองเลยเจ้า ตะเพียนทรายกับป๋าแว่นเจ้า เขย่ายังบ่ออกเลยเจ้า โอ๊ย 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 ได้ป๋าบูเจ้า ป๋าบูได้ตั๋วตี้สองแล้วเจ้า ตั๋วแรกได้ บ่ได้ถ่ายเจ้า ป๋าแว่นเจ้า <laughs> บ่มีอันแฮงจะใค่หัวเลยเจ้า ป๋าสร้อยก๋มนึ่งตั๋วเจ้า <laughs> ป๋าก็เจียมเจียมเจ้า นับวันยิ่งเขียมไปติ๊กๆ เจ้า <laughs> น้ำก็บ่ยอมนองสักเตื้อเจ้า โอ๊ย <laughs> ป๋าสร้อยตั๋วแรกเจ้า <laughs> จับมันนี่มันนวลเจ้า ป๋ามันเลยบ่ฮู้สึกตั๋ว โอ๊ย ได้ป๋าลาดเจ้า เพราะว่าจะได้ไปล้ำไปเหลือนี่เจ้า ป๋าลาดนี่มันเหมือนงูขนาดนะเจ้า โอ๊ย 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 ตกน้ำไปแล้วเจ้า มันเอาหนามมันย้อนสอนปักมือ โอ๊ย กระโดดใส่จ๋ำพ่อเลยเจ้า <laughs> ต้องยอมมันแต๊ๆ เลยเจ้า นี่เจ้าหันอยู่ฮูพ่อเลย ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าก็เขียมเขียม ฟ้าฮ้องมาข้างเจ้าป้านี่นะเจ้า ฟ้าแม่ฟ้าฮ้อง ลุกตั้งเจียงแสนมาเจ้า ก็ลึ่งบั้งก็ลึ่งเบิ้งอยู่นี่ สองตั๋วเจ้า ป๋าสะไตกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า ฟ้าแม่ฟ้าฮ้องขนาดแล้วเจ้าต๋อนนี้ โอ้ย หัวปูดห่อร่อนนะเจ้า เอาตึงป๋าตึงดีงามเจ้า หัวปูดหมดเจ้า ป๋าสร้อยก๋มนึ่งตั๋วเจ้า มืดแล้วเจ้า ป๋าก็ยังมาบ่ได้ไปติ๊กๆ ฝนก็มาหั้น ลึ่งลึ่งลึ่งเจ้า โอเคเจ้า มืดแล้วเจ้า ตังหลังหั้นเน่อเป๋นฝนเจ้า ฟ้าแมบแล่นแล่น เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าเจ้า ตะวาว่าแย่แล้วเจ้า วันนี้ยังแย่กว่าเดิมอีก <laughs> มาก็เป๋น 2 ชั่วโมงเจ้า บ่มีป๋าเลย มันเหมือนเนี่ยก็จะฮู้ฝนนะคะ ฝนก็ไหลไปไหลมาอยู่นี่ มันเลยบ่ค่อยเข้าจ๋ำ โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า นับวันก็แบบว่าป๋าหายไปติ๊กๆ เลยเจ้า ได้ป๋าตั๋วนี้ตั๋วน้อยนะเจ้า ได้ป๋าบูมาสองตั๋ว ป๋าสร้อยก็กระโดดใส่จ๋ำปุ๊ดหมดเจ้า มันขี้ร้ายกาดหัวมันแข็งเจ้า บางคนเขาก็ฮ้องป๋าสร้อยหัวแข็งเจ้า กระโดดใส่จ๋ำต๋า 2 เซนเกิ่งปุ๊ดไปเลยเจ้า นี่เจ้า ได้หน้อยนึ่ง <laughs> ตลกตลกเจ้า บ่าเดี่ยว โอเคเจ้า <laughs> ได้ป๋าบูมาสองตั๋ว ป๋าสร้อยตั๋ว แล้วก็ป๋านับได้อยู่เจ้า <laughs> ดีว่ามันยังได้ป๋าบูมาสองตั๋วนะเจ้า ยังปอแบบว่ามีน้ำหนักของ ถ้าบ่อั้นนี่แบบว่าคลิปนี้บ่ได้แน่นอนเลยเจ้า มันก็บ่ค่อยม่วนเลยเจ้าคลิปอะ ป๋ามันบ่ค่อยมีเลย ฝนก็ฮ้อง มันถ้าจะฮู้ฝนนะคะ สักวันน้ำฝนถ้าจะตกนัก แล้วก็น้ำถ้าจะนองเจ้า ป๋าบ่ยอมเข้าจ๋ำเลย น้ำก็จัดงามมาเจ้า มีปูมีป๋าหยังเลย โอเคเจ้า <laughs> ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ พยายามตอบนะเจ้า บางทีจะตอบจ๊านิดนึง แต่ตอบทุกคนเจ้า ถ้าใผมีร้านขายยาเจ้าป้าดูหื้อทุกต๋อนเจ้า บางทีก็ดูหื้อจ๋นแบบว่าคุ้มค่าตี้มาดูของเจ้าป้าเจ้า ร้านขายยาเจ้าป้าก็บ่กดข้าม ดูหื้อตลอด ใจ๊โทรศัพท์สามเครื่องเจ้า เพื่อตี้จะตอบแล้วก็ดูคลิป <laughs> บางทีก็จะปะเมาหัวหมดเจ้า เพราะเมื่อคืนมาก็ต้องมานั่งตอบไปอย่างเงี้ย แต่ก็ม่วนอยู่เจ้า ตอบไปใค่หัวไป บางทีบางคนก็เม้นมาตลกตลก เจ้าป้าบ่ได้ซีเรียสหยังเจ้า พยายามบ่เครียด เครียดนักเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองจะแตกเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย